โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผม SALAPAO เกมนะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ในแมปที่มีชื่อว่า One Fruit Simulator นะครับ ตอนนี้ก็เปิดเป็น beta นะครับ ฟรี ก็เป็นแมปแนว Simulator นะครับกับ One Piece นะ หนีพ้น One Piece อีกแล้วนะครับ ช่างมันเถอะนะครับ เข้ามาแรงเนาะเดี๋ยวนี้ ก็เป็นแบบแนว เอ เอฟ เค นะ เออ จะพูดว่า เอ เอฟ เค คงไม่ได้ เออ ก็ เอ เอฟ เค แหละนะ เออ ก็เป็นมี พี วี พี พี วี อี ด้วยนะครับ แนว อาร์ พี จี Open World อาจจะเอ่อนิดหน่อย หรืออาจจะไม่ก็ได้นะครับ ก็เอาง่ายคือ เอ เอฟ เค นั่นแหละนะ Simulator อะไรมากนะครับ ส่วน Game Pass ก็แนว เอ เอฟ เค เลยนะครับ Auto Click นะ Auto Quest นะมี Auto อะไรพวกนี้ใช่ แล้วก็อันนี้มีฟุต อ่าเอาง่ายคือเข็มหาผลนะครับ แล้วก็ double double นู่นนะครับ double นั่น double นี่ ก็เป็นคูณสองนะครับ แต่ละอย่างนะ แล้วก็ Coffin Boat เป็นเรือโลงนะครับของมีฮอก โอเค ก็แบบนี้เนี่ยเป็นแบบเปิดใหม่นะ เปิดเมื่อวันที่สองเดือนสิบเอ็ดเลยเดือนก่อนน่าใช่ Voice Chat สามารถเปิดได้นะครับ อัปเดตเมื่อหนึ่งวันที่แล้วนะครับ โอเค แบบแนว Adventure Adventure Simulator โอเค เราเข้าไปเลยดีกว่า
One hour later.
โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ One Piece Simulator นะ เป็นหน้าจอ จี ยู ไอ อย่างนี้ เดี๋ยวผมกดเอานี้ออกก่อน อ่า อ่ะ เรากด play เลยดีกว่า ก็จะมุ่งเข้ามาสู่ท่าเรือนะครับ ก็คือเกาะแรกของเรานั่นเอง ทำไมมันดูแหลกๆอย่างเลย แบบนะ เปิด fast mode ได้ไหม น่าจะได้มั้ง Low detail อ่ะ น่าใช่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอ จี ยู ไอ อะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น Open Beta นะครับ อืม Bug อ่า normal will not have uh, more data reset blah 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 อะไรไม่รู้ โอเค แล้วก็อันนี้เป็น จี ยู ไอ level นะครับ อันนี้เลือด อันนี้ผมไม่รู้ ส่วนนี้เป็นเบลีนะครับ อ่ะ เรามาดูที่เมนูกันเลยดีกว่า ให้มีเรือนะครับ ship ally พันธมิตรนะครับ ก็แล้วก็ inventory นะครับ bag เป็นกระเป๋า อันนี้ก็เป็นกิลนะครับ เป็น clan อันนี้ config config ก็เป็น setting นั่นแหละ อันนี้ stat นะครับ shop ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรามากันที่ตรงนี้กันเลยดีกว่า มันคืออะไร อันนี้กด E เพื่อ random fruit ต้องเลเวลสามสิบนะครับ ถึงจะ random ได้ เยี่ยมเลย แมปดี โอเค ก็สำหรับตรงนี้ก็จะเป็น set spawn ตรงนี้ก็น่าจะคนขายเรือแหละ นี่ ship seller นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น quest นะครับ เลเวลหนึ่ง ซึ่งการวิ่งก็ double W นะครับ กด W สองรอบ กด shift ได้ไหม ไม่ได้ Control อ่า Control ก็ได้ อ่า อันนี้คืออะไร อ๋อเขาอ๋อเขากำลังฟาร์มอยู่นะครับ โอเค โอเค อ่ะ ไหนเราลองมาดูหมัดกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ย เข้าไปตรงนี้ได้ด้วย อุ้ย โอเค เรามาดูหมัดกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่าไหร่ไม่รู้ กดรัว สอง สาม สี่ ห้า โอเค ต่อยห้าทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หยุด แล้วก็ต่อยอีก อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อย ต่อย ต่อยเตะ ต่อยเตะ อะไรประมาณนี้ อ่า อุ้ย อะไรวะน่ะ โอเค เราดู skill เลยดีกว่า กดค้าง skill Z นะครับ ปล่อย เป็นการทุ่มนะครับ ไม่สิ น่าจะต่อยพื้นมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นหลอด mastery นะครับ ส่วนนี้เป็นหลอดเลเวล ก็คือจะเป็นเลเวล เอ่อ stat ของเรานะครับ ใช่ แบบนี้เนี่ย วิธีการอัพ stat ก็คือการใช้ skill หรือว่าการต่อยอะไรแบบนี้นะครับ stat ก็จะเพิ่ม อ่า นี่ โอเค ต่อไป ก็คือตรงกล่องตรงนู้นนะครับ เป็น เอ่อ เดี๋ยวให้ถึงก่อน อ่า ตรงนี้เป็น shop นะครับ เป็นที่ขายของครับ ก็คือขายดาบนะ เออ แต่ผมคิดว่าร้านค้าต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นร้านค้าน่าจะมีกล่องอย่างนี้นะครับ มั้ง ผมแค่เดานะ เออ แล้วคนนี้มีสองดาบแล้ว โอเค ช่างเขาดีกว่านะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้คืออะไร มันคือการฟาร์มเลือดนะครับ ถ้าเรากดใช้ นี่ เป็นการใช้อย่างนี้ เราต้องกดรัวๆนะ อ่า ถ้าเราปล่อย อ่า ถ้าเราคลิก คลิกครั้งเดียว อ่า ก็เป็นการ เอ เอฟ เค Farm นั่นแหละ เออ ไม่ต่างอะไรกับแมปพวก Steve One Piece หรือว่า เออ One Piece Legendary นะครับ เออ อะไรพวกนี้ที่เป็นแบบฟาร์มที่แบบต่อยแล้วก็ stat เพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ผมว่าก็ดีนะ เออ เอ เอฟ เค Farm ไม่ต้องไปเสียเวลาฟาร์มเหนื่อยๆนะครับ เพื่อมาอัพ stat อีกรอบนะ ก็แบบนี้สำหรับคนที่ยังไงอะไม่ค่อยว่างนะ เออ สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ เอ เอฟ เค เออ auto click อะไรเงี้ยไว้ เออ ก็ได้นะครับ สามารถเดินได้ด้วย <laughs> เดินตอน เอ เอฟ เค ได้ อู้ ดีเลย อ่ะ ก็สำหรับโค้ดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปหาโค้ดมาก่อน ถ้าไม่เจอก็ตัดตัดไปเถอะ บอกแล้วโค้ดนี้ อุ้ย น่าจะไม่มีแล้วนะครับ แต่ละโค้ดคือใช้ไม่ได้แล้ว แย่นะครับ มาไม่ทัน เออ ผมเพิ่งมาเห็นแบบนี้อะนะ อ่ะ ก็เป็นที่น่าเสียดายไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับ แล้วมันแหลกอะไรเนี่ย ผมรู้แล้ว ผมน่าจะไปเปิดเออหน้าจออะไรพวกนี้เยอะเกินไปนะครับใน Google นะ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนก็แล้วกันนะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ หรือว่าเออผมมีผลหรืออะไรมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเริ่มติดแบบนี้นะครับ ต่อจาก One Piece Legendary นะ ว่าช่วงนี้ก็ติดอยู่นะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ ก็เล่นแบบแนว เอ เอฟ เค ไปก่อนนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย